Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาสอนกันนะครับผมสำหรับเทคนิควิธีเล่นกับตัวพักบอลนะครับหนึ่งจังหวะเนาะเล่นยังไงให้โหดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าการที่เราหาตัวพักบอลแค่หนึ่งจังหวะเนี่ยมีประโยชน์แบบไหนบ้างนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยละกันครับวันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีแนะนำเล็กๆน้อยๆละกันนะครับสำหรับคนไหนที่แบบยังไม่ได้แบบเล่นค่อนข้างตึงอะไรมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะโอเคหรือคนที่ตึงแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะผมเพราะว่าเทคนิคนี้เป็นเบสิกมากๆนะครับ มา วันนี้ก็ มาเจอกับทีมปราสาทสายฟ้าอะไรครับผม บุรีรัมย์ครับฝั่งเรามาในชุดทีมของบาร์เซโลนา ตอนนี้ยังบุกไม่ขึ้นเลยครับผม ฟิลิปลามตัดได้ มาเทอูดออกไปที่เซอร์จินโยแล้วปั่นไซก้อยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนับหนึ่งเลยครับผมฝั่งนั้น โอ้ออกนำไปก่อนครับปราสาทสายฟ้าครับจากจังหวะนี้ครับ โอ้โหให้จังหวะนี้ เป็น อ่าซิโก้เลยครับผมถ้าดูไม่ผิดเนาะนะครับผมอ่ะ ออกนำไปก่อนครับฝั่งนั้น อ่ะเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะก่อนละกันครับ จังหวะหาตัวพักบอลเนี่ยก็จะไม่ได้ยากอะไรเนาะนะครับก็คือเวลาเราตัดบอลได้หรืออะไรนะครับที่แบบอ่าประชิดโกนะครับผมหรือมีโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราควรที่จะพักบอลตรงไหนนะครับแต่จังหวะนี้โอ้โห คู่แข่งได้ยิงเราเลยครับผม เกือบไปเหมือนกัน อ่าจังหวะนี้ให้ไปที่เอโต้ครับ เอโต้เห็นว่างๆด้าน ไม่ผ่านฟันอะไรครับอ่ะ ยังไม่มีจังหวะที่ดีครับเดี๋ยวรอก่อนครับ มาเดบรอย วนขึ้นหน้าไปเดบรอย เดบรอยเข้ามาที่มาเกซัดไกลๆสองลูกนี้ ยังไม่ผ่านครับ โอ้โหเหนียวจัดเลยฝั่งนั้น มา เอ็มบัปเป้ให้ไปที่เมสซี่อ่ะจังหวะนี้เลยครับผมที่เราต้อง เล่นลูกสูตรครับก็คือจังหวะนี้จะวนไปให้เดบรอยนะครับผมแล้วตัวพักบอลคือเมสซี่ครับดูนะ พักบอลเพื่อที่จะให้ อ่าเอ็มบัปเป้เล่นครับนี่เห็นไหมนะครับอ่าพอเราหาตัวพักบอลปุ๊บ คู่แข่งจะหลงนะครับผมนึกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวเข้าไปยิงนะครับผมแต่ไม่นะครับผมหลักการสำคัญเลยก็คือเราจะใช้อีกตัวหนึ่งเข้าไปจบแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเพื่อนๆพยายามหาตัวพักบอลให้เจอนะครับผมถ้าเราเจอตัวพักบอลปุ๊บ มันจะง่ายทันทีนะครับวิธีการจบสกอร์ของเราอ่ะดูดีจังหวะหนึ่งครับจังหวะนี้เขาจ่ายพลาดครับเราก็หาตัวพักบอลไว้ก่อนหนึ่งจังหวะครับเห็นไหมจังหวะนี้ให้เอ็มบัปเป้พักครับแล้วก็จ่ายให้เมสซี่ว่างๆเลยครับอืม ถ้าคู่แข่งมีจังหวะพลาดแบบนี้เราก็อาศัยจังหวะแบบนี้เลยครับหาตัวพักบอลแค่หนึ่งตัวพอนะครับจะเป็นตัวใกล้หรือตัวไกลก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการจ่ายบอลให้ตัวที่จะเข้าไปยิงนะครับผมอ่ะมันก็จะเป็นจังหวะต่อเนื่องนั่นเองนะครับหนึ่ง สองแค่นั้นเลยมันก็จะไปเลยนะครับจังหวะของเกม มาหาลูกที่สามดูซิ ไปที่เอ็มบัปเป้ตอนนี้สกอร์ยังไม่ห่างมากเลยครับผมอ่ะจังหวะนี้พักด้วยเมสซี่ครับแล้วก็โยนให้เอโต้ครับอ่ะจังหวะนี้อาจจะแบบ ไม่ได้แบบพักบอลดิบดีเท่าไหร่เนาะนะครับผมแค่หนึ่งจังหวะนะครับจากนั้นก็ลองชิ่งโยนดูนะผมก็ได้มาด้วยเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเราจะเอาไป adapt ใส่ยังไงเนาะนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ยมันก็หลากหลายนะครับแต่ว่าถ้าเรามีไอเดียเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับวิธีการเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิ่งบอลนะครับในสองจังหวะแรกแล้วก็จังหวะที่สามมันก็จะเป็นการพักบอลแล้วก็โยนบอลให้กองหน้าโฉบนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีหาตัวพักบอลโหดๆครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม